สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะทุกคน พอตั้งกล้องปุ๊บคนก็มองปั๊บ <laughs> ไม่ถ้าสมมติว่า เราถือโทรศัพท์อย่างเดียวไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าเกิดเวลาใส่ไม้นี่ <laughs> วันนี้อากาศเย็นสบายมาก กลับมา เมื่อวานไปทำสวน วันก่อนไปทำสวนมาถึงบ้านก็ ทุ่มฝ่าเนาะ แท็กซี่ ข้ามถนน อากาศดีค่ะวันนี้อากาศดีมาก อากาศดีมากนะคะทุกคน ว่าจะใส่หมวกเนาะ อันนี้ มันเกะกะมันปวดหัว อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ จะไป บ้าน ญาติลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ อุ้ยทุกคนเห็นไหม ใบไม้เหลืองแล้วนะ ใบไม้เหลืองแล้ว ผ่านตลาดนัดเนาะ ก็เจอ ผู้ใหญ่บ้าน คนเก่าเนาะแกยังแข็งแรงอยู่เลย แกก็หยุดคุย หยุดคุยเนาะ เขากำลังจะ ทำอะไรให้ คนที่เงินเดือนน้อยๆเนาะให้เรา ลงคะแนนเสียง ว่า ให้ขึ้นราคา ค่าแรงหรือว่าคน พิการหรือคนที่เกษียณแล้วแบบ ให้ได้เงินอยู่ได้เนาะ ผู้ใหญ่บ้านที่พี่ณีเคยพูดถึงคลิปก่อนๆน่ะ ก็หยุดคุย เมื่อกี้น้ำตาไหลเลย ว่าแกยังแข็งแรงอยู่ เขาก็มีอะไรมาเลี้ยงเนาะทำอะไรเลี้ยงก็เดือนสิงหานี้ เขาจะมี โหวตเนาะลงคะแนนเสียง เขาก็ให้พี่นี เขียน <laughs> พี่นีเขียนไม่เป็น <laughs> เขาบอกว่าเดี๋ยว เวลาเขา ลงคะแนนเสียงกันพี่นีก็ เขียนกันแล้วกัน ก็ออกไป เพราะว่า เด็กที่เขานั่นเขาบอกเขาเขียนแทนพี่ณีไม่ได้อย่าเขา เขียนบ้าๆบอๆลงไปแล้วเกิด ลงในกล่องแล้ว เกิดพี่ณีเปลี่ยนใจให้พี่ณีไปคิด บอกโอ้ยถ้าเกิดว่า เงินเดือนขึ้นมันก็ดี สำหรับคนอ่ะเนาะ แกก็ช่วยเหลือคนจนอ่ะเนาะอันนี้พี่ณีก็จะไปบ้านเลย ญาติเนาะลูกพี่ลูกน้องกัน เขา ได้เนื้อมาเนาะ เอาไปต้มก๋วยเตี๋ยว จากบ้านลูกสาวเขาเนาะ ลูกเขยลูกสาวเขา ก็เดินมาก็ประมาณ5-6 นาทีอ้าวถนนก็ทำ เรียบร้อยแล้วเนาะ รถก็เริ่มวิ่งได้ละ แต่ก็ยังปิดอยู่ ถนนหนทางเนาะ โอ้ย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  ก็จะเดินจะถึงละ จะไปเอา ซักผ้าด้วยค่ะทุกคนวันนี้พี่นีซักผ้าด้วย ก็พอดี คนดูแลตึก เขา ตัดหญ้า พี่นีก็เลยให้เขาตัดไปก่อนที่เราจะไปตาก เพราะว่าเดี๋ยวเราไปตากผ้าเขาต้องมอด ลอดผ้าเราไปเนาะ ถึงละ มาถูกที่แล้วครับ นานมาทีนะ หลงหลง เอ๊ะมันแปลกๆ แปลกๆลองขึ้นดู
ยังกับตัวเองยังกับตัวเราเนี่ยมันดีเด่น
ถึงละ เดินมาไม่ไกล
เลือดไหลเต็มไปหมดเลยตา
มาถึงบ้านพี่สาวละเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาได้ ปอดตับเติบข้างนงข้างในมาจากบ้านลูกสาวก็หอบมาให้ ก็แวะมาเอา เดี๋ยวก็จะกลับบ้านละ กลับบ้านก่อน <laughs> เดินมาจะไปซักผ้าต่อพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ